เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โห รถมันหนักขนาดนั้นเลยเหรอ
รถแข็งรถแข็ง
โอ้ แข็ง
รถลอย
โอ้ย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 แข็งบินเลยแข็ง
พี่บอลบิน
แข็งรถ
ชนทีแรงแรงกระเทือนมันเยอะ
ตีเด้บล็อกบล็อกบล็อก
โอ้
โอ้
เฮ้ยอะไรเฮ้ยอะไรเฮ้ย
เอ้ยโอ้โดนปาดโดนปาดโอ้รถรถกระโดด
เอ้ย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 
กระโดด
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยโหไปนู่นแล้ว
เฮ้ย โอ้ยอย่าแล้วแรงคนไม่ได้
โอ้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 เฮ้ยอย่าหมุนดิ
ขอยิ้มหัวหน่อย
โอ้ย คุมไม่อยู่เลยมันลื่นปืดปาดเลย
โอ้ย
เออขอยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้ม
เดี๋ยวเดี๋ยวหยุดเลยหยุดเลย
เลี้ยวหน่อยเลยอยากเล่นของเขาบ้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวเอ้
เอ้ยต้องเบรก
ไม่
ยเอ้ยเอ
กันดิ้
ย
แย่
แม่งลอยเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้
บอลบอลบอลดีเคเลสโก้ไป
ย เอ้ยเอ้ยขี้โกงเอ้ยเบียดหน่อย
ปัดปัดปัดปาดปาด
เออเปล่าแต่
เบียดเบียดเอ้
ว้า
ทำไมไป
ย
โดนปาดคืน
อยู่ด้านหลังอ่ะ ไอ้ทำไมความเร็วไม่ขึ้นเลย
เอ้ย
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยสะดุดโอ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเอ้
เอ้ยโอ้
เฮ้ย
ย
โอ้ย บ้าเอ้ย อะไรเนี่ย
เอ้ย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 
โอ้โห
โอ
ข้างหลังมันตาม้มา
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ย
เ
เออเอออ้าวทำไมรถมันสะดุด
มาเลน
เฮ้ยอะไรแม็กที่อะไร
โอ้
โอ้
ยโอ้ย
เฮ้ยแม็กบิน แม็กเธอเลย
เพลงผมเริ่มยังไงวะลืมแล้ว โอ้โดนบอดี้เกเลสโก้ไหนแล้วโอ้ยเจ็บ
มันโดนหรือไง
โอ้ไม่ชอบเป็น
โอ้
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ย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  นาทีดิโอ้พี่บอล โอ้โห
วางสนุก
เจ้าตัวพี่บอล
แน่วงในเหรอนี่นี่
นี่เนี่ย โอ้ยพี่บอลไม่ฟ้องอ่ะ
เตียไปโหอย่างอื่น
อืดมากเลย
อืด เข้าโค้งดีอย่างเดียว
ไม่ดีเลยข้าโค้งเนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
บล็อกบล็อกบล็อก
โอ้
เอ้ย
โอ้
เชา
ตีแล้วนะ
อย่างนี้นี่
เอ้ยเอ้ยตีวงมากไป
ทำไม ตอนแข่งครั้งแรกไม่มีแต่
โอ้เร่งไม่ขึ้นเลยเลย
โอ้ย เอ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเบียดก่อนเบียดก่อน
เฮ้ยยิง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  ยิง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 
แรงไม่มีเอ้ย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 ไปนู่นไปเลยนู่นไปตรงนู้น
เฮ้ยพี่บอล ตีเด้บอลดีเคเหรอเบียร์ดีเคเหรอ
ปล่อยมาด้านซ้าย ปล่อย
ไม่ต้องเงียบเกินไป
ปล่อย
เฮ้ยโอ้ยทั่วแล้ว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 
เฮ้ยเฮ้ย
เป็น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 แบรนด์เลยอะ
เอ้ยเอ้ยจะได้
โอ
เฮ้
้
ย
ย ถึงแล้วถึง
แล้ว
เราไปกันมันน่าดูเลย
แล้วถึงแล้ว เฮ้ยเฮ้ย
หมดแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยสกัดสกัด กัดไว้ เฮ้ย
ฮึบฮึบฮึบ
เฮ้ย
เออ
เฮ้ย
เฮ้ย โอ้โห
โอ้ยโดนแซงทางโค้งเฉยเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้อะไรกระเด็นมาเนี่ย
ถึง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  ถึงถึงโอ้ย
โอ๊ย ๆ ๆ
ไปแล้ว อันแน่เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยเอาไปจัดการเขาสิไปจัดการทำอะไรทำไม
<laughs> ไม่ทัน
การอยู่
เฮ้ย
สกิดไม่ได้
มาเป็นแถบเลยสี่คันข้างหลังอี
ตัวจมูดิ
เนี่ยตัวชมพู
เฮ้ย ก็มีแต่คนจ้องด้านท้ายว่ะอันตรายมากเลย
เนี่ย โอ้นี่ญี่ปุ่นเซ็นเตอร์
โอ้ มันเป็นชุดเลย โอ้โอ้โอ้อะไรเนี่ยโอ้ตายตายตายเอ้ยโอ้
ว้าวมาแล้ว
โอ๊ย มันดำ
โห
มันดำ
อันนี้ละขับมาอย่างชำนาญ
เย้ยโดนแซงในแล้ว โอ้ย
โอ๊ย
เดี๋ยวชู
ไม่มีเจตนาดิฟแต่ใดเลยเมื่อกี้
ไม่มี
เอ้ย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 
เฮ้ย
บางเหลี่ยมบางเหลี่ยมบางเหลี่ยมโอ้
ตามมา
โอ้ยเฉาเลยเนี่ย
โอ๊ย
ไปเลยเบียดไปเลยนี่เบียดไปทั้งสอง
โอ้
โอ๊ยโอ๊ย
คันเลยเออเออ
โห โอ้โหอบอุ่นเหลือเกิน
โอ้โห
ฮึบ
กอดคอเป็นเกลียวเลย
เอ้ย เฮ้ยรถเล็กไม่ขึ้นเลย เมื่อกี้ติดขอบ
ไม่ขึ้นเพราะอะไรอะ
เฮ้ยประสิทธิภาพรถกูอะ
เอ้ย
โอ้
เออ
โฮ
ไปเอ้ย
โอ้ยมึงชนแล้วกูหยุดเลยไอ้บอส
กลางลำเลย กูไม่ได้ชน มึงอะชนกู
แม่งเอ้ย